ดีค่ะ วันนี้พา เด็กมาหาหมอนะคะ พาเด็กมาหาหมอ หมอหูค่ะ มาแคะขี้หู
Hello.
ฮัลโหล พาเด็กมาแคะขี้หูนะคะ
Excuse me. An email address that I can send consent forms
นี่คือคลินิกนะคะ คลินิก
Yes.
Mm.
ไว้ผมม้า
Excellent. All right, can I have your home address?
You okay, honey?
Mm-hmm.
Okay, see you.
Yeah.
See you.
Mm-hmm.
Take your more.
Oh, no. So, oh, sorry to hear that. It's terrible.
สวัสดีค่ะ ที่นี่เป็น นี่นะคะ หาหมอฟัน เรียมหาหมอฟันตรงนี้ ตรงนี้เป็นตึกที่เขาทำขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เช่าแน่ๆเลยอยู่ มีสถานที่ เป็นคลินิกหลาย เป็นคลินิกหลายอย่าง เกี่ยวกับหู เกี่ยวกับฟัน มีทุกอย่างเลยที่นี่ เขาก็แสดงว่าเป็นสถานที่ที่เขาทำไว้สำหรับ ให้พวก เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้พวกพยาบาล คุณหมออะไรเงี้ยมาเช่าเป็น คลินิกนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะที่นี่ ไม่เคยเข้ามาเลย เป็นคนบังกะเลแต่ไม่เคยเข้ามาในแถว healthcare แถว เคนซิงตันเลย มันก็มีร้านช็อปเสื้อผ้าสวยมาก ขอเข้าไปดูก่อนนะคะ ดูเสื้อผ้าแฟชั่นของประเทศเขาเป็นยังไงบ้าง โอ้นี่ตัวละ 99 เหรียญ 2,000 กว่า ชุดละ 2,000 กว่า สูทมีสูทสีชมพูด้วย สูทสีชมพู โอ้ 159 สวย สีสวยมาก แต่แพงมากเลย 2,000 3,000 นี่เท่าไหร่ นี่ 109 ชุดฉลุ
Just leave them. That's fine if there's things in the cupboard. That's something we can deal with another day.
กระเป๋าใส่โทรศัพท์ 34 เหรียญ ก็สวยอยู่นะ 34 เหรียญ
Not gonna happen.
Perfect. I'll take those as well. That's my colour. I just love that vibrant blue.
That's so pretty, yeah. Lucky last one.
Is it?
Are you a member with us?
No.
No? Did you want to be?
Well, I don't live anywhere near here and I'm going to be moving further away, so
เบาดี
Ah, no point.
probably not. <laughs> I'm an hour away and
That's all. Oh.
เสื้อผ้าสีจำๆดีค่ะ
I don't know.
แต่ราคาสูง ไม่ใช่เรา เห็นไหม summer sale ขอไปดู shop นี้ก่อนนะคะ อันนี้น่าจะเป็น pharmacy pharmacy ประเทศนี้เขาจะขายทุกอย่างเลย Pharmacy บ้านเราก็คือร้านขายยานั่นแหละค่ะ แต่ก็จะมีขายทุกอย่างเลย ดูสิ ชอบดูน้ำหอม น้ำหอมประเทศนี้ส่วนมากเขาจะ handmade ก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ อันนี้คืออะไร จัดตกแต่งสวย มีขายทุกอย่างเลยนะคะ เครื่องประดับ พูดแรงไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแอบถ่าย สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย
Does Alyssa want to come to mine?
หอมอะไรวะหอม หอมอะไรเนี่ย หอมมากไม่รู้หอมอะไร